Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สุริยะเลิกช่วยอ้อยไฟ 7.2 พันล้านช่วยแต่อ้อยสด ตัดอ้อยสดรับเพิ่ม 130 บาทต่อตัน ทันที สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ bao chon ทำคลิปดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่นำมาฝากพี่น้องชาวไร่อ้อย กับการปรับตัวในฤดูการผลิตปี 2563/64 ที่ใกล้จะถึงเวลาเปิดหีบอ้อยแล้วนะครับ นับวันเวลานะครับ ก็อีกไม่นานนะครับ จากข่าวนี้นะครับ กระทรวงอุตสาหกรรม โดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ได้กล่าวว่าเลิกช่วยอ้อยไฟไหม้ลดฝุ่นพิษ ขอครม 7.2 พันล้านบาท ช่วยแค่อ้อยสด เปิดหีบต้นธันวาคม ราคาขั้นต้น 800 บาทขึ้น ด้านนายเอกพัฒน์วังสุวรรณเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือสอนเปิดเผยถึงมาตรการลดการตัดอ้อยไฟไหม้เข้าระบบตามนโยบายรัฐบาลให้เหลือ 0 ถึง 5% ภายใน 3 ปี หรือภายในฤดูผลิตปี 2564 ถึง 2565 ว่า ฤดูการผลิตปีนี้คือปี 2563/64 สอนจะผลักดันมาตรการลดการเผาอ้อยก่อนตัดส่งเข้าระบบเพื่อหีบเป็นน้ำตาลทรายให้ได้ตามเป้าหมาย 80 20% คือจะรับอ้อยสด 80% และอ้อยไฟไหม้จะเหลือเพียง 20% เท่านั้น หลังจากฤดูการผลิต 2562/63 ยังอยู่ระดับ 50-50 ดังนั้นเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยต้องปรับตัวเพื่อแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ซึ่งปัจจุบันกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ออกมาเตือนเรื่องสภาพอากาศในฤดูหนาวแล้ว นอกจากนี้อ้อยสดยังเพิ่มคุณภาพความหวาน ความสะอาดช่วยให้ชาวไร่มีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเอง ปีนี้จะใช้มาตรการสำคัญคือชาวไร่ที่ตัดอ้อยไฟไหม้จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเหมือนเช่นที่ผ่านมา ที่รัฐจะแบ่งเงินเป็น2ก้อน ช่วยต้นทุนการผลิตและเพิ่มเงินให้อ้อยสด แต่รอบใหม่นี้ เงินจะมีก้อนเดียวช่วยเฉพาะอ้อยสด เบื้องต้นคาดว่าจะช่วยตันละ 130 บาท จากปริมาณอ้อยคาดเข้าระบบประมาณ 70 ล้านตัน ซึ่งอ้อย 80% อยู่ที่ 56 ล้านตัน ซึ่งคิดเป็นวงเงิน 7,280 ล้านบาท โดยจะเสนอเข้าสู่คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือกอน.เพื่อพิจารณา เพื่อเสนอให้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ต่อไปนายเอกพัฒน์ กล่าวไว้นะครับ นายเอกพัฒน์ กล่าวเบื้องต้นโรงงานน้ำตาลกำหนดเปิดหีบ ตัดอ้อยเข้าระบบต้นเดือนธันวาคมนี้ต่อเนื่องถึงต้นปี 2564 จากการพิจารณาราคาน้ำตาลทรายในตลาดโลก จากการทำราคาขายล่วงหน้าอยู่ที่ประมาณ 16 เซนต์ต่อปอนด์คาดว่าราคาอ้อยขั้นต้นฤดูการผลิต 2563/64 จะอยู่ที่ระดับ 800 บาทต่อตันอ้อยขึ้นไป ค่าความหวาน 10 CCS จำนวนนี้ยังไม่รวมเงินช่วยเหลือจากรัฐทำให้ราคาอ้อยขั้นต้นปีนี้มากกว่า 900 บาทต่อตันอ้อยอย่างแน่นอน โดยปีนี้คาดว่าปริมาณอ้อยเข้าระบบจะอยู่ที่ระดับ 60-70 ล้านตันอ้อยนั่นเอง นายเอกพัฒน์ยังกล่าวต่อว่าอย่างไรก็ตามนอกจากมาตรการจากภาครัฐจากการหารือกับผู้ประกอบการโรงงานน้ำตาลต่างสนับสนุนนโยบายลดปัญหาอ้อยไฟไหม้โดยปัจจุบันมีโรงงานน้ำตาลหลายโรงประกาศรับซื้ออ้อยสดในราคาถึงตันละ 1,000 บาทต่อตันอ้อยอาทิกลุ่มมิตรผลนอกจากนี้กลุ่มมิตรผลยังประกาศรับซื้อใบอ้อยเพื่อใช้ในกระบวนการผลิตไฟฟ้าชีวมวลอีกตันละ 1,000 บาทเช่นกันนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปนะครับที่นำมาฝากพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับจะได้ปรับตัวกันอย่างยิ่งใหญ่นะครับสำหรับในปีฤดูการผลิตปี 2563/64 ที่ใกล้จะถึงเวลาเปิดหีบอ้อยแล้วนั้นนะครับทางกระทรวงอุตสาหกรรมจะไม่ช่วยอ้อยไฟไหม้นะครับ ก็ให้พี่น้องชาวไร่อ้อยปรับตัวกันให้ดีนะครับจะช่วยแต่อ้อยสดใน การช่วยปัจจัยการผลิตในปีนี้นะครับหากคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ